หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
<chuckles>
อืม
แล้ว แล้วมีคุยกับพี่แอมบ้างไหมครับเรื่อง
ไม่คุยแล้วค่ะ
<chuckles> จะกลับไปคุยไหมครับพี่อั้ม เพราะว่ามีข่าวว่า เป็นเดือนกันยาแบบ เออ เป็นกำหนดการไปเลยอะไรเงี้ย
ไม่เพราะว่าข่าวมันมีตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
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 อืม ไม่มีใครเร่งเลย
อืม
บ้านอั้มยิ่งไม่เร่งเข้าไปใหญ่ <chuckles>
อืม
อืม
คือตอนนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้ว
ดีมากค่ะ
อืม
อืม
แต่จะมีเร็ว ๆ นี้ไหมครับ หรือว่าไม่เลย?
ไม่เลย ไม่ใช่เลยค่ะ
อืม
นานค่ะ นาน อย่างที่เคยบอกว่านานค่ะ
เป็นเพราะว่าตัวเอง เอ่อต้องถ่ายละครอยู่ด้วยหรือเปล่าครับ
โอ้
เลยแบบเลื่อนไปก่อน
ไม่ค่ะ ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยค่ะ
อืม แต่เขาไม่มีขอ ไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีเลย มีเรื่องอื่นถามไหม
อืม
เรื่องเนี้ยเบื่อมากเลยอะ
อืม เห็นว่าพี่แอมป่วยครับ แล้วเราก็เป็นอะไรอะครับ
ค่ะ
ยังไง
อ๋อ ไม่ได้เป็นไรค่ะ ผ่าขาเฉย ๆ ค่ะ เอาเหล็กออก
อืม อืม
ดีค่ะ แต่ยังใส่รองเท้า Court shoes ไม่ได้
อืม มีส่งยาไหมคะพี่อั้ม
คงไม่ทันแล้ว <chuckles>
เอ อ แต่ออกแล้วใช่ไหมครับ ออกจากโรงบาลแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงแล้ว
ออกแล้วค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
อืม
ละครก็ถ่ายไปแล้วครึ่ง ครึ่งเรื่องค่ะ
อืม
ก็น่าจะอีกไม่นานเนาะ
น่าจะเป็นฟอร์มยักษ์ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ก็มีหนัง ฝากติดตามหนังด้วยแล้วกันค่ะ
ที่เล่นคู่กับเป้
เรื่อง
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ
พี่อ้ำคะเห็นพี่อ้ำโพสต์เหมือนเป็นไอจีใหม่ของพี่เจนนี่
ค่ะ
อืม
แบบว่าอะไรยังไงถึงแบบ
ไม่เห็นมีอะไรนะคะ
อืมอันนี้เขาขอให้เราโพสต์หรือว่าเราตั้งใจที่จะโพสต์เองเห็นแบบเพื่อนดาราโพสต์
ก็อย่างที่เขาบอกมาใน ไอจีอั้มอยู่แล้วอะค่ะ
อืมอ๋อว่าทำไอจีขึ้นมาใหม่
ใช่ค่ะ ก็เลยให้เพื่อนๆช่วยกันลงให้อะไร
อืม อืมอืม
โอเคเนาะ
อืม
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิง ซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่